กลุ่มผู้ชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้กระจายกำลังกันไปปิดล้อมหน่วยงานราชการบริเวณใกล้เคียงแล้วคุณอัญชรีอริยกิจเจริญมีรายงานค่ะเชิญคุณอัญชรีค่ะ
ค่ะคุณธนสรคะขณะนี้ผู้ชุมนุมในพื้นที่ของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิปิดล้อมพื้นที่ของส่วนราชการบริเวณซอยอารีย่านถนนพระรามหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พื้นที่สรรพากรนะคะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงกระทรวงการคลังและกรมประชาสัมพันธ์นะคะถูกปิดล้อมไปโดยไปด้วยผู้ชุมนุมจากเวทีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะที่นายถาวรเสนเนียมนะคะนำทีมไปเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะโดยใช้เส้นทางตามถนนพหลโยธินเข้าไปยังซอยเจ็ดแล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปโผล่ที่ซอยอารีนะคะแต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีผู้ชุมนุมบางส่วนแล้วนะคะที่พักพักค้างอยู่ในโซนของสนามม้านางเลิ้งเขาก็เดินทางไปปิดก่อนหน้านี้แล้วนะคะทางนี้ตลอดการปราศัยค่ะก็ยังคงเป็นการต่อว่าการทำงานของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะอย่างไรก็ตามนะคะมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัยกว่าหนึ่งร้อยนายมาดูแลพื้นที่ด้วยนะคะเบื้องต้นกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะจะอยู่ปักหลักจนกว่าหมดเวลาราชการนะคะแต่ว่าล่าสุดขณะนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะโดยจะปักหลักอยู่ไม่นานนักแล้วก็กลับที่ตั้งอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะยังคงมีการร้องรำทำเพลงกันอย่างต่อเนื่องค่ะโดยตอนนี้แกนนำที่เฝ้าพื้นที่อยู่นั่นก็คือนายสมศักดิ์โกไสยสุขนะคะและแม้ว่าท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวแต่ว่าผู้ชุมนุมนั้นก็ไม่ได้ย่อท้อค่ะหลายคนมีร่มมากันแดดส่วนบางคนนั้นก็อาจจะไปอยู่ตามใต้ทางด่วนหรือว่าใต้รถไฟฟ้า บี ที เอส ก่อนเพื่อป้องกันความร้อนที่เกิดขึ้นค่ะคุณธนสรคะ
ค่ะขอบคุณคุณอัญชรีค่ะส่วนขบวนของกปปสนะคะนำโดยคุณสุเทพเทือกสุบรรณล่าสุดผ่านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปยังแยกราชประสงค์และกำลังมุ่งหน้าแยกอโศกและขบวนเคลื่อนตัวค่อนข้างช้าเพราะว่ามีประชาชนรอมอบเงินให้กับคุณสุเทพตลอดทั้งสองฝั่งส่วนที่สะพานพระรามแปดกลุ่มผู้ชุมนุมคปท.ปิดการจราจรทั้งสองฝั่งโดยขึ้นไปตั้งเวทีขนาดย่อมอยู่กลางสะพานพร้อมสลับกันขึ้นเวทีปราศัยเป็นระยะระยะ ขณะที่กปปส.จากจังหวัดนนทบุรีนครปฐมราชบุรีและปทุมธานีเคลื่อนขบวนจากท่าน้ำนนท์ไปสมทบกับกปปส.ชุดใหญ่ที่เวทีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะคาดถึงก่อน สิบหกนาฬิกา
สนับสนุนโดย Attack ทรี ดี Clean Action.